เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเปอร์เซโปลิสมีประวัติศาสตร์มายังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ป.3 เมื่อเรานึกถึงเปอร์เซียโบราณเนี่ย เรามักจะนึกถึงสงครามการต่อสู้กับชาวกรีกที่ช่องเขาเทอร์มอพิลี สัตว์เซอร์ซีสผู้เกรี้ยวกราดในหนังเรื่อง 300 แต่จักรวรรดิเปอร์เซีย หรือที่ถูกต้องคือจักรวรรดิอะคีเมนิดนั้น ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าภาพจำในหนังเยอะเลย มันคือจักรวรรดิโลกแห่งแรกของมนุษยชาติที่กินพื้นที่ตั้งแต่กรีซไปจนถึงอินเดีย และในใจกลางของจักรวรรดิอันกว้างใหญ่นี้ มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อการสงคราม ไม่ใช่เพื่อการค้า แต่เพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น สถานที่แห่งนั้นคือเปอร์เซโปลิส หรือที่ชาวเปอร์เซียโบราณเรียกว่าพาซาเราจะไปสืบสวนกันว่าพวกเขาสร้างมันขึ้นมาทำไม เราจะไปถอดรหัสศิลปะที่สลักอยู่บนหินทุกก้อนว่ามันกำลังเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง เราจะไปค้นหาว่าพิธีการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิมันหน้าตาเป็นยังไง และเราจะไปเจาะลึกระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนการก่อสร้างระดับโลกนี้ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณช็อกเมื่อรู้ว่ามันทันสมัยเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเมืองเราต้องเข้าใจคนสร้างก่อนครับว่าจักรวรรดิอาคิเมนิดถูกก่อตั้งโดยไซรัสมหาราช ไซรัสคือต้นแบบของกษัตริย์ผู้ทรงธรรม ท่านเป็นนักปลดปล่อย ท่านปลดปล่อยชาวยิวในบาบิโลน ท่านออกจารึกไซรัส ที่ถือเป็นกฎบัตรสิทธิมนุษยชนฉบับแรกของโลก ไซรัสเน้นการปกครองแบบหลากหลายวัฒนธรรม แต่ท่านไม่ได้สร้างเปอร์เซโปลิสครับ คนที่เริ่มโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่นี้คือดาไรอัสมหาราช และนี่คือประเด็นจริงจังข้อแรกที่เราต้องคุยกันครับ ดาไรอัสไม่ใช่ลูกชายของกษัตริย์องค์ก่อนครับ กษัตริย์องค์ก่อนคือแคมไบซิสที่ 2 ลูกชายของไซรัส เขาเป็นญาติห่างๆที่ก้าวขึ้นสู่อำนาจหลังจากเกิดสุญญากาศทางการเมือง หรือพูดให้ตรงกว่านั้นคือสงครามกลางเมืองนั่นเองครับ เรื่องราวมันซับซ้อนมากๆ ดาไรอัสอ้างว่ามีนักบวชคนหนึ่งชื่อกอมาตาได้ปลอมตัวเป็นบาดิยา ซึ่งเป็นน้องชายของกษัตริย์แคมไบซิสที่ถูกฆ่าไปแล้ว แล้วยึดอำนาจ ดาไรอัสในฐานะผู้จงรักภักดี จึงต้องลุกขึ้นมาฆ่าตัวปลอมคนนั้น แล้วกอบกู้บัลลังก์ นี่คือเรื่องเล่าที่ดาไรอัสเขียนไว้บนจารึกเบฮิสตุน เขาสลักเรื่องราวนี้ไว้บนหน้าผาสูงให้อ่านกัน3ภาษา ซึ่งนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องนี้ทั้งหมดครับ หลายคนเชื่อว่าคนที่ดาไรอัสฆ่าอาจจะเป็นบาดิยาตัวจริง ซึ่งนั่นจะทำให้ดาไรอัสเป็นผู้ชิงบัลลังก์ ไม่ว่าความจริงจะเป็นอะไร ภาพลักษณ์ของดาไรอัสคือกษัตริย์ที่ไม่ได้สืบทอดสายเลือดมาโดยตรง เขาจำเป็นที่จะต้องสร้างความชอบธรรม จารึกเบฮิสตุนคือคำประกาศ แต่จารึกมันไม่พอครับ ดาไรอัสต้องการสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ เขาต้องการเวทีที่จะประกาศว่าเขาคือราชาแห่งราชาที่ชอบธรรม จักรวรรดิเปอร์เซียในตอนนั้นมีเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วถึง 3-4 แห่ง มีบาบิโลน เมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ศูนย์กลางการค้าและวิทยาการ แต่มันคือเมืองของคนอื่น มันคือเมืองเชลย มีซูซาศูนย์กลางการบริหารที่ดาไรอัสใช้เป็นที่ทำการหลัก แต่มันก็เก่าและไม่ใช่แผ่นดินแม่ของชาวเปอร์เซีย มีเอกบาทานา เมืองหลวงเก่าของชาวมีเดีย ที่ใช้เป็นเมืองตากอากาศหนีร้อน ดาไรอัสต้องการเมืองใหม่ เมืองที่ไม่มีอดีตของคนอื่นมาปนเปื้อน เมืองที่สร้างขึ้นมาจากศูนย์ด้วยวิสัยทัศน์ของเขา และต้องสร้างณใจกลางแผ่นดินแม่ในแคว้นพาซาหรือฟาส ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าเปอร์เซียนั่นเองครับ เมืองนี้จึงถูกเรียกว่าพาซาหรือที่ชาวกรีกเรียกว่าเปอร์เซโปลิส ที่แปลว่าเมืองแห่งชาวเปอร์เซีย นี่คือทฤษฎีที่พลิกความเข้าใจของเราครับ นักโบราณคดีเถียงกันมานาน ทฤษฎีเก่ามันคือป้อมปราการ ข้อโต้แย้งไม่น่าใช่ครับ เพราะมันสร้างในที่โล่ง และกำแพงก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น มันการกองทัพจริงๆ ไม่ได้ ทฤษฎีต่อมามันคือเมืองหลวง ข้อโต้แย้งก็ไม่น่าใช่อีก เพราะมันไกล มันเข้าถึงยาก อยู่บนภูเขา มันไม่เหมาะกับการบริหารจักรวรรดิในชีวิตประจำวัน ดาไรอัสยังคงทำงานอยู่ที่ซูซาหรือบาบิโลน ทฤษฎีปัจจุบันที่ยอมรับมากที่สุด เปอร์เซโปลิส ไม่ใช่เมืองหลวง มันไม่ใช่เมืองที่มีคนอาศัยอยู่ตลอดเวลา แต่มันคือศูนย์กลางแห่งพิธีกรรม มันคือเวทีครับ มันคือฉากของละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานแค่ปีละครั้ง ดาไรอัสกำลังสร้างเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อแสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าจักรวรรดิมันยิ่งใหญ่และสงบสุขแค่ไหน ภายใต้การปกครองของเขา และเวทีนี้ก็ถูกออกแบบมาอย่างอัจฉริยะครับ ดาไรอัสไม่ได้สร้างบนพื้นดินธรรมดา เขาสั่งให้สกัดภูเขาทั้งลูก ภูเขาคูเอรามัตหรือภูเขาแห่งความเมตตา ให้กลายเป็นชานชานขนาดมหึมา สูงตระหง่านทางเข้า ไม่ได้เดินตรงๆ เขาบังคับทุกคนให้เดินอ้อมขึ้นบันไดที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ที่เรียกว่าบันไดแห่งเปอร์เซโปลิส บันไดนี้ไม่ชันครับ มันเตี้ยและกว้าง บันไดมี 111 ขั้น สองฝั่งที่จะบรรจบกัน นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อให้ขุนนาง ทูต หรือกษัตริย์ที่สวมชุดคลุมยาวๆ สามารถเดินขึ้นไปได้อย่างสง่างาม โดยที่ไม่ต้องก้มหน้ามองขั้นบันได คุณสามารถเงยหน้า มองความยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า และมันกว้างพอที่ขบวนม้าหรือรถศึกจะเคลื่อนขึ้นไปได้ นี่คือจิตวิทยาครับ มันคือการเตรียมจิตใจของผู้มาเยือน คุณกำลังเดินขึ้นสู่สถานที่ที่สูงกว่าโลกธรรมดา คุณกำลังจะไปเข้าเฝ้าราชาแห่งราชา นี่คือประเด็นที่สำคัญมากครับ ก่อนยุคเปอร์เซียศิลปะในตะวันออกกลางโดยเฉพาะอัสซีเรีย มันโหดร้ายมากครับ ภาพสลักของกษัตริย์อัสซีเรียคือสงคราม คือการเผาเมืองล่ามโซ่เชลยถลกหนังศัตรูตัดหัว มันคือศิลปะแห่งความกลัว มันคือการขู่ว่าถ้าแกไม่พอใจหรือไม่ยอมรับ แกจะเจอแบบนี้ แต่เมื่อดาไรอัสสร้างเปอร์เซโปลิส เขาปฏิเสธศิลปะแบบนั้นโดยสิ้นเชิง บนกำแพงของเปอร์เซโปลิสไม่มีภาพสงครามเลยแม้แต่ภาพเดียว ไม่มีภาพการทรมาน ไม่มีภาพเชลยศึกสักภาพ เดียวที่ใกล้เคียงความรุนแรง คือภาพสิงโต สัญลักษณ์ของกษัตริย์กำลังกัดวัว ซึ่งมันไม่ใช่สงครามครับ มันคือสัญลักษณ์ของจักรวาล คือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ศิลปะของเปอร์เซโปลิส คือศิลปะแห่งความสงบสุข ความเป็นระเบียบและเอกภาพ มันคือโฆษณาชวนเชื่อที่ฉลาดกว่า มันไม่ได้บอกว่าจงกลัวฉัน มันบอกว่าจงดูสิว่าโลกนี้สงบสุขแค่ไหนเมื่ออยู่ภายใต้ฉัน มันคือการรวมศิลปะของทุกชาติช่างฝีมือกรีกจากไอโอเนีย อียิปต์ บาบิโลน ลีเดีย ถูกเรียกมารวมกันเพื่อสร้างสไตล์จากสไตล์ใหม่ที่เรียกว่าสไตล์อะคิเมนิด สถานที่สำคัญที่สุดที่ดาไรอัสเริ่มสร้างคืออภาดานาหรือท้องพระโรงสำหรับเข้าเฝ้า มันใหญ่อลังการมากๆ ว่ากันว่ามีเสา 72 ต้นสูง 20 เมตร รองรับคนได้ 10,000 คน และบันไดที่เดินขึ้นอภาดานาคือผลงานชิ้นเอกของโลกโบราณครับ บนกำแพงบันไดดาไรอัส สลักภาพขบวนแห่ มันคือภาพถ่ายของจักรวรรดิ เราเห็นทหารกองกำลัง เราเห็นขุนนาง ชาวเปอร์เซีย และชาวมีเดีย ที่เดินจูงมือกันจับบ่ากัน เพื่อแสดงความเท่าเทียมและมิตรภาพ และที่สุดยอดที่สุดคือภาคของ 23 คณะทูต นี่คือทฤษฎีดาไรอัสได้ให้สลักภาพตัวแทนจาก 23 ชนชาติที่อยู่ใต้การปกครองของเขา ชาวลีเดีย ชาวบาบิโลน ชาวอาร์เมเนีย ชาวอินเดีย และแม้แต่ชาวเอธิโอเปียจากแอฟริกา และวิธีที่เขาสลักภาพมันล้ำมาก พวกเขาไม่ถูกล่ามโซ่ พวกเขาเดินมาเองอย่างสง่างาม ถูกนำทางโดยขุนนางเปอร์เซียที่จับมือพวกเขามา พวกเขาสวมชุดประจำชาติดาไรอัส ไม่ได้บังคับให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนเปอร์เซีย เขาสลักชุดทรงผมอาวุธ รองเท้าของแต่ละชนชาติอย่างถูกต้อง นี่คือการเฉลิมฉลองความหลากหลาย พวกเขานำของขวัญมาให้ นี่คือหัวใจครับ ศิลปะไม่ได้เรียกมันว่าส่วย แต่มันคือของขวัญ ชาวอาร์เมเนียนำเหยือกไวน์และม้า ชาวอินเดียนำผงทอง ผ้าและขวาน ชาวเอธิโอเปียนำงาช้างและยีราฟหรือโอคาพี มันคือภาพของครอบครัวที่สมัครใจนำของดีที่สุดจากบ้านมามอบให้กับพ่อคือองค์กษัตริย์ เปอร์เซโปลิสไม่ได้มีแค่อาพาดานากษัตริย์ องค์ต่อมาเซอร์ซีส ลูกชายดาไรอัสคนในหนัง 300 นั่นแหละครับ ได้ขยายเมืองนี้ เขาสร้างประตูแห่งปวงชนชาติ ทางเข้าที่ยิ่งใหญ่ที่มีลามัสสุ หรือวัวมีปีกหัวคนแบบอัสซีเรียยืนเฝ้า แต่มันแตกต่างครับ ลามัสสุของอัสซีเรียดุร้ายน่ากลัว ลามัสสุของเปอร์เซียสงบนิ่งสง่างาม มันคือการต้อนรับไม่ใช่ข่มขู่ เขาสร้างทริพิลอนหรือหอสภา ที่นี่เราเห็นภาพสลักดาไรอัสนั่งบนบัลลังก์และเซอร์ซีสยืนอยู่ข้างหลังในฐานะมกุฎราชกุมาร นี่คือโฆษณาชวนเชื่อเรื่องการสืบทอดว่าฉัน เซอร์ซีส คือทายาทที่ชอบธรรม และเขาก็สร้างห้องที่ใหญ่ที่สุดท้องพระโรงแห่ง 100 เสา นี่คือท้องพระโรงที่แท้จริง ภาพสลักที่นี่เปลี่ยนไปครับ มันไม่ใช่ภาพคน แต่มันคือภาพกษัตริย์ฆ่าสิงโตอสุรกาย นี่คือการแสดงว่ากษัตริย์คือผู้พิทักษ์ คือผู้ที่รักษาความเป็นระเบียบจากความโกลาหล แล้วขบวนแห่นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทำไมทุกคนต้องมาพร้อมกัน นี่คือทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเปอร์เซโปลิสครับ ที่เรียกว่าทฤษฎีโนรูส คือเทศกาลปีใหม่ของชาวเปอร์เซีย และยังคงฉลองกันถึงปัจจุบันในอิหร่าน มันคือวันวสันตวิสุวัตประมาณวันที่ 21 มีนาคม วันที่กลางวันเท่ากับกลางคืน วันที่ฤดูหนาวความตายจบ และฤดูใบไม้ผลิชีวิตใหม่เริ่ม มันสอดคล้องกับศาสนาโซโรอัสเตอร์ ที่กษัตริย์คือตัวแทนของแสงสว่างอาฮูรามัสตา ที่ต้องต่อสู้กับความมืด นักวิชาการเชื่อครับ ว่าเปอร์เซโปลิสถูกออกแบบและสร้างขึ้นมาเพื่องานนี้งานเดียว มันคือเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่คณะทูตจากทั่วจักรวรรดิจะเดินทาง ซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนมารวมตัวกัน เพื่อถวายของขวัญแสดงความจงรักภักดี และเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ ความอุดมสมบูรณ์ไปพร้อมกับราชาแห่งราชา ภาพสลักคือภาพนิ่ง คือคู่มือของพิธีกรรมที่เกิดขึ้นจริง มันคือการประกาศว่ากษัตริย์ คือผู้ที่รักษาสมดุลของจักรวาลเป็นอีกหนึ่งปี เมื่อเรานึกถึงสิ่งก่อสร้างโบราณ เช่นพีระมิด หรือกำแพงเมืองจีน เรานึกถึงทาสนับหมื่นนับแสนที่ถูกเฆี่ยนตี แต่เปอร์เซโปลิสไม่ใช่ครับ และนี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อโลกโบราณ เรารู้ได้ยังไง เพราะโชคช่วยและความบังเอิญของไฟไหม้ครับ ในปี 1933 นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยชิคาโก ขุดเจอกำแพง และในกำแพง พวกเขาเจอแผ่นดินเหนียวหลายหมื่นแผ่นที่รอดจากไฟไหม้ เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องไฟไหม้ทีหลัง แผ่นดินเหนียวพวกนี้คืออะไร มันคือเอกสารที่น่าเบื่อที่สุดและน่าตื่นเต้นที่สุด มันคือบัญชีเงินเดือนครับ นี่คือทฤษฎีที่จริงจังมาก แผ่นดินเหนียวเหล่านี้ มันคือใบเสร็จ มันคือใบเบิกจ่าย มันบันทึกว่าใครทำอะไรและได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ มันบันทึกทุกรายละเอียด และมันก็ยืนยันครับว่าเปอร์เซโปลิสไม่ได้สร้างโดยทาส คนงานคือแรงงานที่ได้รับค่าจ้าง มีทั้งคนท้องถิ่นและช่างฝีมือที่นำเข้ามาจากทั่วจักรวรรดิ กรีก อียิปต์ บาบิโลน สอดคล้องกับศิลปะที่เราเห็น พวกเขารับค่าจ้างเป็นสิ่งของ เรียกว่าระบบปันส่วน ration system เช่น ไวน์เบียร์ ข้าวบาเล่ เนื้อสัตว์ หรือเงินที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือการจัดการมีบันทึกการจ่ายโบนัสให้ผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูก ถ้าคลอดลูกชายได้เยอะหน่อย ถ้าคลอดลูกสาวได้น้อยหน่อย อันนี้ก็สะท้อนค่านิยมยุคโบราณนะครับ แต่ประเด็นคือผู้หญิงก็ได้รับสวัสดิการครับ มีบันทึกการจ่ายค่าแรงเด็ก มันคือระบบเศรษฐกิจที่ซับซ้อน เป็นระบบและทันสมัยที่จ่ายค่าแรงให้ทุกคน นี่คือการปฏิวัติ มันสอดคล้องกับอุดมการณ์ที่ไซรัสมหาราชได้วางไว้ในไซรัสซิลินเดอร์ ที่ประกาศเสรีภาพ ห้ามการใช้แรงงานทาส เปอร์เซโปลิสคือหลักฐานที่จับต้องได้ว่า พวกเขาไม่แค่พูด แต่พวกเขาทำจริง
แล้วเงินที่เอามาจ้างหามาจากไหน
มาจากจักรวรรดิที่บริหารเก่งครับ จักรวรรดิเปอร์เซียรวย เพราะพวกเขาฉลาด ซาทราปีดาไรอัส แบ่งจักรวรรดิเป็นแคว้น 20 กว่าแห่ง มีผู้ว่าคอยดูแลและเก็บภาษี แต่ภาษีไม่มั่ว ภาษีถูกกำหนดตายตัว เฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์กรีกบันทึกไว้เป๊ะๆว่าแคว้นนี้ต้องจ่ายเงินทองเงินเท่าไหร่ แคว้นนี้ต้องจ่ายทรัพยากร เช่นม้าธัญพืชเท่าไหร่ มันยุติธรรมและคาดเดาได้ ถนนหลวงดาไรอัส สร้างทางหลวงเชื่อมซูซาไปถึงซาดิส ในตุรกีปัจจุบัน ระยะทาง 2,700 กิโลเมตร มีสถานีเปลี่ยนม้าทุก 20-30 กิโลเมตร มันเร็วจนเฮโรโดตัสทึ่ง และเขียนประโยคอมตะ ซึ่งกลายเป็นคำขวัญของไปรษณีย์อเมริกาว่า ไม่ว่าหิมะ สายฝน ความร้อน หรือความมืด ก็หยุดคนส่งสารเหล่านี้ไม่ได้ นี่คือโลจิสติกส์ครับ เหรียญดาริก เขาสร้างสกุลเงินมาตรฐานสกุลแรกของโลก เหรียญทองดาริกที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก 95.83%ทำให้การค้าง่ายไปทั่วจักรวรรดิเปอร์เซโปลิสคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่ไหลมารวมกันจากระบบที่สุดยอดนี้เองครับ
เปอร์ซีโปลิสยืนหยัดอย่างสง่างามรับพิธีโนรูสปีแล้วปีเล่า ดาไรอัส เซอร์ซิส อาตาเซอร์ซิส มันยืนยงมาเกือบ 200 ปี จนกระทั่งปี 330 ก่อนคริสตกาล ชายคนหนึ่งมา อเล็กซานเดอร์มหาราช เขาล้างแค้นให้กรีก เขาทุบกองทัพเปอร์เซียของดาไรอัสที่ 3 นิ้วจนยับเยิน และกองทัพมาซิโดเนียนกรีกก็มาถึงเปอร์ซีโปลิส ทหารของอเล็กซานเดอร์ทึ่งครับ พวกเขาไม่เคยเห็นความมั่งคั่งขนาดนี้ นี่คือเมืองที่ร่ำรวยที่สุดใต้ดวงอาทิตย์ พวกเขาปล้นทุกอย่างที่ขนไปได้ เล่ากันว่าต้องใช้ลาและอูฐหลายพันตัว เพื่อขนทองคำและสมบัติออกไป และหลังจากปล้น อเล็กซานเดอร์ก็เผา เขาได้ทำการเผาเปอร์ซีโปลิส ท้องพระโรงอพาดานาวังของเซอร์ซิส ทุกอย่างมอดไหม้จนหลังคาไม้ซีด้าถล่มลงมา นี่คือปริศนาสุดท้ายทำไมอเล็กซานเดอร์ ผู้ชื่นชมวัฒนธรรมเปอร์เซีย ถึงขั้นแต่งงานกับเจ้าหญิงเปอร์เซีย ถึงเผาอัญมณีเม็ดนี้ทิ้ง มันมีสองทฤษฎีที่เล่าโดยนักประวัติศาสตร์โบราณ เช่น พลูทาร์ก ดิโอโดรุส ทฤษฎีที่ 1 เรื่องเล่ากรีก อุบัติเหตุจากความเมา เรื่องเล่านี้ดังมากครับ มันเกิดในงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ อเล็กซานเดอร์ เมา และนางรำชาวเอเธนที่ชื่อทาอิสกอยุ เธอบอกว่ามันจะเป็นเกียรติสูงสุด ถ้าผู้หญิงอย่างเธอจะได้แก้แค้นให้กรีกด้วยการเผาวังของเซอร์ซีส เซอร์ซีสคือกษัตริย์เปอร์เซียที่เคยเผาวิหารในเอเธนเมื่อ 150 ปีก่อนอเล็กซานเดอร์ ที่เมาก็บ้าจี้เห็นด้วย เขาโยนคบเพลิงคันแรกแล้ว ทุกคนก็เฮ เผากันทั้งเมือง ทฤษฎีที่ 2 ทฤษฎีสมัยใหม่ การเมืองที่เลือดเย็น นักประวัติศาสตร์ปัจจุบันไม่เชื่อเรื่องเมาครับ มันง่ายเกินไป พวกเขาเชื่อว่านี่คือการตัดสินใจทางการเมืองที่ไตร่ตรองมาอย่างดี ทำไม เพราะดาไรอัสที่ 3 กษัตริย์เปอร์เซียยังไม่ตาย แค่หนีไป ตราบใดที่ดาไรอัสที่ 3 ยังอยู่ และเปอร์เซโปลิสยังอยู่ จักรวรรดิก็ยังไม่จบ เปอร์เซโปลิสคือหัวใจ คือจิตวิญญาณ คือสัญลักษณ์ของอำนาจอะคีเมนิด การเผาเปอร์เซโปลิส คือการประกาศให้ทั่วจักรวรรดิได้เห็นควันไฟนั้น และรู้ว่าราชวงศ์อะคีเมนิดได้จบสิ้นแล้ว มันคือการฆ่าสัญลักษณ์ที่โหดเหี้ยมที่สุด มันคือการลบอดีตเพื่อสร้างอนาคตของเขาอเล็กซานเดอร์
เปลวไฟในวันนั้นได้ทำลายเมือง มันเผาเสาไม้หลังคาพรม มันเผาจักรวรรดิให้ราบ แต่มันก็รักษาบางอย่างไว้อย่างประชดประชัน ไฟ มันเผาแผ่นดินเหนียวบัญชีเงินเดือนจากดิน ให้แข็งเหมือนเซรามิก ทำให้มันรอดจากกาลเวลา 2,300 ปี เพื่อให้เราในวันนี้ได้อ่านและรู้ความจริงว่า ทากไม่ได้สร้างเมืองนี้ เปอร์เซโปลิสจึงล้มเหลวในฐานะป้อมปราการ แต่มันล้มเหลวในการยืนยง แต่สำเร็จในฐานะตำนาน มันยืนอยู่ตรงนั้นในฐานะซากของความฝัน ความฝันของจักรวรรดิที่พยายามแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ที่จะปกครองด้วยเอกภาพ การเฉลิมฉลองและการให้เกียรติ แทนที่ความกลัวและความโหดร้าย และเสียงกระซิบจากหินเหล่านั้นก็ยังดังอยู่จนถึงทุกวันนี้ เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของเปอร์เซโปลิส ที่มีทั้งประวัติของศิลปะ พิธีการและเศรษฐกิจ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในสมัยก่อนนั้นจะสามารถคิดค้นและวางแผนกันได้ขนาดนี้ และในวันนี้ทางเราประวัติศาสตร์ป.3 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ